อะไรอะ
เอาอะไรเอิญ
คุณสี
คุณสีอะไรครับ
สีแดงครับ
แดงเว็บร้อยตัวเก่าสีแดงเนี่ยเหรอเฮ้ยยูบ็อกเหรอ
ตัวเก่าเลยครับตัวเก่าเลย
ตัวเก่าเดี๋ยวให้เขาไปเช็คให้นะครับแป๊บนึง ตัวเก่าตัวเป็นดิสหรือดำครับ อ้าว ดิสหรือดำ
ก็ได้เป็นดีดำ
ดำ เนี่ยเขาเรียกว่าดำครับนี่มาไปดู ถ้าดำจะไม่มี อนาคตจะทำเป็นดิสหรือเป็นดำพี่ว่าอนาคตจะทำเป็นดิส ก็ต้องเอาเป็นดิสถ้าดำมันจะเป็นปิดอย่างนี้ถ้าดิสอ่ะมันจะมีเว้าตรงนี้นะครับ มีเว้าตรงนี้แล้วก็ โช้คเองเปลี่ยนแล้วอ่ะใส่จานได้เลย ดุมก็เปลี่ยนแล้วก็แค่ปั๊มบนปั๊มล่างสายก็ใช้ได้แล้ว เดี๋ยวให้ดูเป็นตัวดิสนะมีบ้างตัวดิสอ่ะ
ดิส
มีตัวอะไรมีดำสีอะไร
แดง
เดี๋ยวไปดูให้
มันเขียนว่า 100S เก่าดำ
100S เก่าดำไปดูซิ
หนูเป็นคนเขียนเองนั่นแหละก็หน้ากล่องเขียนตามหน้ากล่อง
นี่ครับ